ท่ายุกยิกนิ้วโป้งเนี่ยผมจะสอนเป็นคอมโบเลยนะครับ เพราะว่าหลายคนอยากให้สอนคอมโบ โดยท่าที่เราจะต้องทำเป็นก็คือ Neosonic กับ Fingerless Thumbaround Reverse ครับ ซึ่งผมเคยสอนไว้แล้วในคลิปกันก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าใครยังทำไม่เป็นก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวสอนใหม่ไปด้วยกันเลย เริ่มต้นในการจับปากกาในช่องชี้กลางใต้ศูนย์ถ่วงของปากกาครับ โดยเราจะแตะนิ้วกลางไปข้างหน้า แล้วค้างไว้เพื่อให้ปากกาเนี่ยอ้อมนิ้วชี้กลับมาครับ ให้ฝึกอย่างนี้ไปก่อนครับ ให้ปากกาตกไปก่อน พอเริ่มทำได้แล้วนะครับ ให้เราดีดมันขึ้นมา แต่ว่าคราวนี้เนี่ย เราจะรับที่ง่ามนิ้วโป้งแทนครับ โดยรับใต้ศูนย์ถ่วงนะครับ แบบนี้เลย ต่อมาเราจะใช้ง่ามนิ้วโป้งในการชาร์จครับ โดยปากกาเนี่ยจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับสำหรับมือขวา วิธีทำครับง่ายๆเลยก็คือเราจะหนีบปากกาไว้อย่างนี้แหละครับ เสร็จแล้วเราจะวาดตัว C กลับหัวครับ โดยพยายามเคลื่อนมือให้น้อยที่สุด ก็เรียบร้อยแล้วครับ ต่อจากเมื่อกี้นะครับก็คือเราจะยกนิ้วโป้งขึ้นเพื่อคลายการหนีบครับ เสร็จแล้วอันนี้ให้เราขยับมือเต็มที่เลยนะครับ วาดรูปตัว C กลับหัวครับ ปากกาเนี่ยก็จะหลุดออกจากมือ ให้ฝึกอย่างนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยพยายามฝึกรับครับ โดยวิธีรับก็คือยกนิ้วโป้งขึ้นมารับครับ หรือว่าจะรับโดยใช้ช่องนิ้วไหนก็ได้ครับ สำหรับข้อแนะนำในการทำคอมโบนี้นะครับ คือจะบอกว่าตอนที่เราชาร์จโดยใช้ง่ามนิ้วโป้งเนี่ย จริงๆแล้วจุดประสงค์มันก็คือเป็นการช่วยจัดตำแหน่งปากกา เพื่อที่เราจะได้ทำ fingerless thumb around reverse ได้ง่ายขึ้นครับ ซึ่งผมเห็นหลายๆคนที่ทำไอชาร์จอันนี้เกินหนึ่งรอบ อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ แล้วมันไม่สวยด้วย และความยากของท่านี้ก็จะลดลงมากด้วยถ้าเกิดเราชาร์จหลายรอบเกินครับ สำหรับท่ายุกยิกนิ้วโป้งเนี่ยผมจะสอนเป็นคอมโบเลยนะครับ เพราะว่าหลายคนอยากให้สอนคอมโบ โดยท่าที่เราจะต้องทำเป็นก็คือ Neosonic กับ Fingerless Thumbaround Reverse ครับ ซึ่งผมเคยสอนไว้แล้วในคลิปกันก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าใครยังทำไม่เป็นก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวสอนใหม่ไปด้วยกันเลย เริ่มต้นในการจับปากกาในช่องชี้กลางใต้ศูนย์ถ่วงของปากกาครับ โดยเราจะแตะนิ้วกลางไปข้างหน้า แล้วค้างไว้เพื่อให้ปากกาเนี่ยอ้อมนิ้วชี้กลับมาครับ ให้ฝึกอย่างนี้ไปก่อนครับ ให้ปากกาตกไปก่อน พอเริ่มทำได้แล้วนะครับ ให้เราดีดมันขึ้นมา แต่ว่าคราวนี้เนี่ย เราจะรับที่ง่ามนิ้วโป้งแทนครับ โดยรับใต้ศูนย์ถ่วงนะครับ แบบนี้เลย ต่อมาเราจะใช้ง่ามนิ้วโป้งในการชาร์จครับ โดยปากกาเนี่ยจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับสำหรับมือขวา วิธีทำครับง่ายๆเลยก็คือเราจะหนีบปากกาไว้อย่างนี้แหละครับ เสร็จแล้วเราจะวาดตัว C กลับหัวครับ โดยพยายามเคลื่อนมือให้น้อยที่สุด ก็เรียบร้อยแล้วครับ ต่อจากเมื่อกี้นะครับก็คือเราจะยกนิ้วโป้งขึ้นเพื่อคลายการหนีบครับ เสร็จแล้วอันนี้ให้เราขยับมือเต็มที่เลยนะครับ วาดรูปตัว C กลับหัวครับ ปากกาเนี่ยก็จะหลุดออกจากมือ ให้ฝึกอย่างนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยพยายามฝึกรับครับ โดยวิธีรับก็คือยกนิ้วโป้งขึ้นมารับครับ หรือว่าจะรับโดยใช้ช่องนิ้วไหนก็ได้ครับ สำหรับข้อแนะนำในการทำคอมโบนี้นะครับ คือจะบอกว่าไอตอนที่เราชาร์จโดยใช้ง่ามนิ้วโป้งเนี่ย จริงๆแล้วจุดประสงค์มันก็คือเป็นการช่วยจัดตำแหน่งปากกา เพื่อที่เราจะได้ทำ fingerless thumb around reverse ได้ง่ายขึ้นครับ ซึ่งผมเห็นหลายๆคนที่ทำไอชาร์จอันนี้เกินหนึ่งรอบ อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ แล้วมันไม่สวยด้วย และความยากของท่านี้ก็จะลดลงมากด้วยถ้าเกิดเราชาร์จหลายรอบเกินครับ